สวัสดีค่ะพ้อกันกับกัปตันฟาร์ม channel นะคะ มื้อนี้เฮามา งานกีฬาของอบตตำบลบ้านกู่นะคะบ้านของเฮาเองนะคะเพิ่นจัดงานกีฬามื้อนี้เป็นมื้อเดินขบวนงานกีฬานะคะ พี่น้อง หลังจากที่โควิด ลดลงค่ะก็เริ่มมีงานกีฬาเข้ามาแล้วเป็นปีแรก นี่มาเบิ่งน้องกัปตันค่ะ น้องกัปตันเพิ่นเป็นคทากรค่ะกับหมู่เพิ่น เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง อบตตำบลบ้านกู่นะคะ ก็สิมีขบวนของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ฟังคุณนะคะ คุณแม่คุณยายไม่แต่สวยๆค่ะ แล้วก็ ขบวนแต่ละหมู่บ้านนะคะ ขบวนมีสองฝั่ง เป็นขบวนของเด็กน้อยอนุบาลนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบ้านกู่ ส่วนพุ่นก็สิเป็นของหมู่บ้านทั้งหมดค่ะ แต่ละหมู่บ้านส่งขบวนเขา มาอย่างค่ะงานกีฬา พุ่นก็สิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ นี่น้องกัปตันเป็นกระทากรจ้า ขบวนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.บ้านกู่นะคะ เด็กน้อยเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะมีผู้ปกครองนะคะนำมา จ้ะ นี่ก็จะเป็นของโรงเรียนผู้สูงอายุสมวัยของตำบลบ้านกู่นะคะ เบิ่งค่ะพวกแม่ๆยายๆเพิ่น โรงเรียนใหญ่เด้อค่ะ ของอบต.บ้านกู่ ผู้สูงอายุเยอะเลยค่ะ เพิ่นจัดกิจกรรม ค่ะ นี่แม่ครูนะคะ แม่ครูวาดกับแม่ครูงามค่ะ ทีมงานผู้สูงอายุนะคะ เพิ่นค่ะ มีคนดูแลพร้อมพี่น้อง แจกยาดมไปนำนะคะ เออ
พี่น้องนะครับจาก ที่อยู่ทางบ้านนะครับที่มาร่วมดู
หัวขบวนกับมาฮอดแล้วค่ะ
ร่วมดูด้วยนะครับนำนักเรียนเข้าสู่สนามนะครับ
หมู่บ้านแรกมาฮอดแล้วนะคะ ก็สิเป็นขบวนแต่ละหมู่บ้านค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นหมู่ที่5นะครับ โอ้ นะครับ ต่อมานะครับเป็นความสุข จากลูกๆนะครับที่ร่วมขบวนในวันนี้นะครับเป็น นำขบวนของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับตำบลบ้านกู่นะครับ ลูกๆที่น่ารักของพวกเรานะครับ แต่งตัวสวยงามน่ารักมากนะครับวันนี้ลูกๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของพวกเราในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ขบวนที่นำพวกเรามาตั้งแต่ขบวนแรกนะครับก็คือ ครับและเพื่อ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาครับ นักกีฬาทั้งหมดขวาหัน ครับนอกจากนั้นนะครับด้านกีฬาตะกร้อแล้วนะครับท่านก็ยังเป็นผู้ที่มีความถนัดนะครับในกีฬาประเภทกรีฑานะครับเป็นนักวิ่งระยะ10 กิโลเมตรนะครับ รวมทั้ง 21 กิโลเมตรท่านก็ผ่านมาแล้วนะครับ 42 ทุกๆหมู่บ้านนะครับได้ออกจากสนามในวันนี้นะครับก็คือวงดุริยางค์จากโรงเรียนมัธยมยางศรีสุราชนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับได้ร่วมชมขบวนพาเหรดใน
นะครับใน
ครั้งนี้ครับ ขบวนพาเหรดนะครับนำโดยกองดุริยางค์จาก โรงเรียนมัธยมยางศรีสุราชนะครับ ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับและคณะครูที่ร่วมทำการฝึกซ้อมนะครับ ได้ อนุเคราะห์นะครับนำนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนนะครับเข้าร่วม การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีวงดุริยางค์นะครับ ของลูกๆเรานะครับจากโรงเรียนบ้านน้องจิกนะครับ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านผู้อำนวยการเด่นอุทัยสารนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้องจิกนะครับได้ให้เกียรตินะครับนำลูกๆนะครับเป็นวงดุริยางค์นะครับจะได้นำนักกีฬาออกจากสนามนะครับโดยผ่านหน้าท่านประธานนะครับ ในครั้งนี้นะครับ โดยขบวนที่หนึ่งนะครับที่จะนำนักกีฬา ของพวกเราออกจากสนามนะครับก็คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ซึ่งเป็นลูกๆหลานๆนะครับของพวกเราได้ส่งลูกๆหลานๆนะครับเข้ามาเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกู่
อยู่ห้องผ่าตัดค่ะว่าได้ออกข้างนอก จ้ะ ดงอยู่ห้องตรวจเด็กว่าแม่
เป็น แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงนะครับของลูกเรานะครับที่ถือได้ว่าได้รับการ อบรมสั่งสอนจากคุณครูนะครับให้ฝึกซ้อมนะครับ และ ที่จะผ่านหน้าท่านประธานเป็นลำดับต่อไปนะครับเป็น ขบวนที่สวยงามนะครับ โดยป้ายของการแข่งขันนะครับ โดยมี โดยผู้ถือป้ายนะครับก็คือนางสาวปัจจรีขันโมลีนางสาวอริตาไฟนรงค์นะครับเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกู่นะครับ ได้ถือป้ายนำขบวนนักกีฬานะครับผ่านหน้าท่านประธานในครั้งนี้นะครับ สวยงามมากเลยลูกดรัมเมเยอร์ตัวเล็กๆนะครับเข้าจังหวะมากเลยนะครับ